อยากสมัครสอบศาลยุติธรรมแต่ไม่รู้ว่าวุฒิที่จบมาสมัครได้ไหมตรงหรือเปล่าจะเช็คยังไงไปดูกัน วิธีการง่ายๆนะครับก็เริ่มจากการเข้าเว็บไซต์ กูเกิล ดอท คอม ครับจากนั้นพิมพ์คำว่าตรวจวุฒิกพกดค้นหาก็จะเห็นเมนูการค้นหารับรองคุณวุฒิจากนั้นคลิกเข้าไปครับคลิกเข้าไปก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับจากนั้นเลือกระดับการศึกษาที่เราต้องการจะตรวจสอบเป็นระดับป.ตรีนะครับเข้าไปที่ช่องมหาวิทยาลัยกรอกชื่อมหาวิทยาลัยที่เราจบมาครับในที่นี้ยกตัวอย่างเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับจากนั้นครับไปที่ช่องสาขาวิชานะครับหรือว่าวิชาเอกครับเลือกพิมพ์วุฒิที่เราจบมาครับสมมติว่าเป็นรัฐประศาสนศาสตร์นะครับกดค้นหาครับสังเกตด้านล่างครับก็จะโชว์ผลค้นหาคลิกที่ลูกศรครับเราก็จะพบผลการรับรองครับว่าจบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับรัฐประศาสนศาสตร์นะครับเทียบเท่าสาขาวิชาบริหารรัฐกิจถ้าหากตำแหน่งที่ประกาศรับสมัครสอบระบุว่าเป็นสาขาบริหารรัฐกิจคนที่จบปริญญารัฐประศาสนศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็สามารถสมัครสอบได้ซึ่งใครที่ต้องการสอบศาลยุติธรรมรอบนี้นะครับไม่ใช่แค่วุฒินิติศาสตร์เท่านั้นที่จะสามารถสมัครสอบได้แต่ตำแหน่งเจ้าพนักงานศาลยุติธรรมปฏิบัติการยังเปิดรับสมัครคุณวุฒิมากมายครับซึ่งแน่นอนครับในแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีการเรียกชื่อหรือว่าบัญญัติชื่อของสาขาวิชาที่แตกต่างกันดังนั้นใครที่อยากรู้ว่าสาขาที่จบมานั้นเทียบเท่ากับสาขาวิชาที่ระบุให้สอบได้หรือไม่ลองค้นหาตามที่ยกตัวอย่างไปได้เลยแต่ถ้าหากใครนะครับที่ต้องการติวเตอร์ติวสอบภาคกศาลยุติธรรมหรือภาคขอตำแหน่งเจ้าพนักงานศาลยุติธรรมปฏิบัติการทั้งแบบตัวต่อตัวและเข้ากลุ่มออนไลน์ในราคาประหยัดก็พิมพ์คำว่าสนใจมาในช่องคอมเมนต์ได้เลย